ก็บริเวณนี้สามารถตกปลาได้นะครับนี่ช่วงนี้น้ำขึ้นครับปลาไม่ค่อยมีนะครับ อ่า ชักแล้วชักแล้ว <laughs> ไม่ได้กินนะครับปลาไม่ได้กินหาย นี่นะครับคุณลุงก็พยายามที่จะ เอาตกเล็กๆน้อยๆนะครับใช้กุ้งนะครับ อืม ต่ำๆนะครับ ลึกจังนะนั่น ฮะ โอ้ลึกใช้ได้นะครับลุงก็บอกนะ ฮะ อ๋อมันกำลังตอดอยู่ใช่ไหมอ่ะ นี่นะครับ เขาแรกเผื่อลุงผมไม่ตกปลาไม่เป็น มันเผื่อนะถ้ามือ อ๋อถ้ามันมีสิปลายมันนี่ใช่ไหม ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับหมายถึงว่ามีการตอดที่ปลายฮะ อ๋อถ้ามีการมุดนะครับสังเกตที่ ปลายของ คันเบ็ดนะครับ ต้องใจเย็นนะครับสำหรับการตกปลาเล็กปลาใหญ่นะครับ บริเวณนี้ก็เหมาะเลยครับมีหลังคาเรียบร้อย <laughs> ลมเย็นมาก นี่ครับ คุณลุงรัดกับเชือกเลยนะเผื่อป้องกันว่าตัวใหญ่กินนะครับ แล้วก็มันจะได้เอาเชือกกลับมานะครับนี่ ก็บริเวณนี้ก็โอ้โหวิวสวยงามจริงนะฮะ นี่ครับคุณลุงใช้กุ้งเล็กๆนะครับประมาณนี้เลยนะครับในการ ตกปลาตัวเล็กๆนะครับไม่ใหญ่เกิน ฝั่งนี้ก็ยังมีพี่เขานะครับที่ตกปลาเหมือนกันนะครับ ครับไอ้ตรงที่ มีการเขย่าแล้วนะครับที่ปลาย เป็นปลาตัวเล็กๆนะครับบริเวณนี้ข้างใต้อาคาร โอ้ได้กุ้งตัวเล็กได้อะไรกุ้งเหรอ ปลา โอ้นี่ครับได้แล้วครับเอามาทำ ตัวเล็กนะครับ <laughs> ก็มันเล็กเกินไปนะครับลุงก็เลยกลับไปที่เดิมนะครับ ไปที่ทะเลเหมือนเดิม ก็อย่าลืมครับมาท่องเที่ยวให้ได้ที่บริเวณนี้นะครับ ที่ศาลาลอยน้ำครับที่เกาะยอ สวนสาธารณะ อ่ะเอาใหม่นะครับเมื่อกี้ได้ตัวเล็กนะครับลุงก็ พาไปปล่อยในทะเลแล้วนะครับอ่าแล้วก็นี่เอาใกล้ๆเลยนะครับ สามชั้นเลยนะเนี่ย อืม นี่ครับบริเวณนี้ก็โอเคนะครับสำหรับการตกปลานะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบบริเวณนี้นะครับ มาได้เลยนะครับที่เกาะยอ นี่นะฮะ ศาลาลอยน้ำนี่นะครับผมว่าโหเจ๋งดีนะฮะ ว่างๆก็มาได้เลย อากาศเย็นร่มรื่น ก็บริเวณนี้มีการบูรณาการนะครับปกติมันจะเซาะเรื่อยๆนะแต่ว่ามีโขดหินมา มาตั้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ รักษา ธรรมชาติดินจะได้ไม่หายไปนะครับบริเวณนี้ วิวสวยจริงนะฮะอย่าลืมมาให้ได้ตกปลาบริเวณนี้นะครับ นี่นะครับบริเวณนี้ก็น่าตกปลานะครับ อืม อืม แต่บรรยากาศดีนะแบบเอาซาดเอาอะไรมานั่งกินแบบ ลมดี นะครับตอนเช้านะส่วนมากจะไม่ค่อยกินนะเรากะไม่ถูกว่าจะกินไม่กินนะครับตอนกลางคืนนะ รู้เลยว่าทะเลมันนิ่งพอทะเลนิ่งก็จะรู้ว่ามันกินไม่กินนะครับนี่ อ๋อ ดูยากเล็กน้อย
ประมาณว่าเย็นนะ เงียบ
อ๋อตอนเย็นนะลมเงียบๆสักนิด แต่ว่าโรงแรมแบบนี้มันก็โอเคนะแต่คือเราตกปลามันมีผลของเราแต่แต่คือแบบทะเลมันก็ มันก็คืนแบบ มันไม่ดำมันไม่มันเป็นซี่ชานะ พอเล่นน้ำได้แต่ตรงนี้มันน่าจะลึกนะ เมื่อกี้ลุงก็จะรู้ โอ้ลึกเหมือนกันนะเขาเขาหย่อนแบบแล้ว
หนังเล่นบายแต่ว่าถ้าว่าตกปลานี่น่าว่าหับเรา
คนไหนที่สนใจก็นั่งเรือไปไว้ไปลงไปลงที่ใต้ตอม่อที่สะพานก็ได้นะครับสะพานเกาะยอได้ข่าวว่าจะมีปลาพงใหญ่ๆนะครับ แต่ว่ากลางวันถูกจับนะครับไม่ได้นะครับต้องกลางคืนนะครับ แต่ว่ากลางวันก็ได้ครับต้องนั่งเรือลงไปข้างล่าง ที่ตอม่อนะครับ ก็บริเวณนี้น่าสนนะครับสำหรับคนที่ชอบตกปลา มาดูวิวนะครับแล้วก็มา สังสรรค์กับเพื่อนได้นะครับมาตกปลานั่งนานๆฆ่าเวลาไปได้นะครับ อย่าลืมเอาของกินมากินด้วยนะครับ วันนี้ลมเยอะไปหน่อยนะครับ คนนักตกปลาก็ไม่รู้ว่า ปลาโดนกินนะครับหรือว่าไม่กินเนี่ยยังกินไม่กินนะฮะไม่รู้ แต่ว่ากลางตอนเย็นนะจะมีลมจะน้อยนิดนึงนะ ยิ่งกลางคืนครับลมมันจะนิ่งนะครับสามารถดูได้ที่ ปลาย เส้นนะครับ เส้นเอ็นนะที่ปลายของคันเบ็ดนะฮะมีการไหวหรือเปล่า นี่นะครับใช้กุ้งนะครับเอาละ
กินเราไม่รู้นะเพราะว่าลมมันแรง
อืม
หยบหยบไม่รู้ปลาหรือว่าลม
อืม อะไรกระดิ่งไม่ได้ยินเลยนะครับนี่กระดิ่งอยู่ฝั่งนี้นะครับ เอาละครับพี่เขา สาวขึ้นมาแล้วนะครับดึงขึ้นมาแล้วหมูหรือจาครับไม่เป็นไรนะสำหรับคนที่ชอบตกปลานะครับ แห้วกันมากนะครับแต่ว่าความชื่นชอบนะครับทำให้เขามาอยู่ถึงระดับนี้ได้นะครับ
แค่เรื่องปกติ
เรื่องปกติเลยนะครับ อ่านี่ครับ
เดี๋ยวนะ
แค่หมดแล้วกันนะหมดเลย
มันกินเราไม่รู้
อืม คือมีลมเยอะแยะ
มันมันย่างอะไรปลาแต่ว่า ปลามันย่างอะไรแต่ว่ามันกินเราไม่รู้
อืม เอาละครับต่อเวงนะครับ ก็อย่าลืมครับมาให้ได้ครับบริเวณนี้นะครับเกาะยอนะ นี่ ก็มีประมาณเกือบหนึ่งกิโลนะครับ สามารถตกได้หมดเลยนะบริเวณนี้ สำหรับคนที่ชื่นชอบในการตกปลานะครับ อืม โอ้ ถ้ามันกระชากแรงๆมันก็ได้ยินไอ้ลูกพ่วนใช่ไหม นี่มันนิ่มไปเลย อืม ก็ใช้กุ้งนะครับบริเวณนี้ อ๋อ
ถ้าว่าลูกมันไม่ดังเลยแต่ถ้าว่าเป็นปลาหลากเลยมันมันจะมันจะดังถ้าถ้าลูกมันจะ
อ๋อ
เบา ไม่ไม่ดัง
นะครับ ถ้าเป็นลมนะครับ ลูกกลิ้งจะไม่ดังนะครับ ลูกก็ลูกพวนนะฮะเนี่ย แต่ว่าถ้าเป็นปลานะ มันจะมีการกระชากไปกระชากมานะทำให้เกิดเสียงดังอย่างเงี้ย
นี่ถ้าเป็นลมไม่ดังแต่ถ้าว่าถ้าว่าเป็นปลามันลากไป
อ่า อ่านี่ครับกระชากอ่าตัวอย่างก็มีอยู่แล้วนะฮะ ทำให้คนตกปลารู้สึกว่า สบายขึ้นนะครับ <laughs> ก็บริเวณนี้ครับฝั่ง สงขลาสองทะเลเขาจะมีฝั่งอ่าวไทยกับฝั่ง หาดอ่าสมิลานะครับไอ ทะเลในนะครับอาปลามันก็ไม่เหมือนกับต่างจังหวัดนะครับคนละ อันนี้มีสองสองน้ำทะเลนะอร่อยมากทางใต้ เฉพาะสงขลานะครับหาดสมิลา ก็บริเวณนี้แน่นอนครับมีกระชังในการเลี้ยงปลานะ ต้องมีการหลุดกันบ้างนะครับ โอ้ยมีนะครับในการสับกระดิ่งนะครับเมื่อกี้โอ้โห พี่ก็หลุดไม่เป็นไรนะ เมื่อกี้กระดิ่งดังขึ้นมานะครับรีบ จับคันเบ็ดนะครับสาวขึ้นมา หลุดอีกแล้วไม่เป็นไรนะครับ มีการตอดนะฮะตัวใหญ่ หลุดไปไม่เป็นไรนะครับ มีการตอดแล้วนะครับแต่ว่าหลุดไปนะครับ ก็อย่าลืมครับมาให้ได้นะครับที่เกาะยอจังหวัดสงขลานะครับ สำหรับคนที่ชื่นชอบตกปลานะครับสเบิร์ดเบิร์ดนะครับ โอ้โหเคยมีนะครับอ่าปลาเบนตัวสิบโลนะครับที่ ใต้ อาคารนี้นะครับ ประมาณเดือนที่ผ่านมานะครับ อย่าลืมกด subscribe ติดตามทาง youtube ช่วยแชร์ต่อบอกต่อเล่าต่อด้วยนะครับ ขอบคุณครับ